ประเทศไทยเนี่ยปกติเรา ไม่ปกติเท่าไหร่นะ
ปกติ
ของประเทศไทยเนี่ยเราจะเจอเราเราจะเจอวัณโรคประมาณปีละแสนรายครับรวมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคนที่ติดวัณโรคใหม่หรือว่าเป็นคนที่เป็นวัณโรคแล้วก็กลับมาเป็นซ้ำเพราะว่ารักษาไม่หายขาด
ค่ะค่ะ อา
หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นโรค
ค่ะ
เอช ไอ วี แล้วก็มีการติดเชื้อ เอช ไอ วี
อืม
ติดเชื้อ ที บี ซ้ำซ้อนเข้าไป
ค่ะ
ครับก็ปกติคือจะเจอประมาณปีละแสนรายแต่ว่าถ้าเกิดปีสองพัน
โอ้ ค่ะ
ปีปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอปีละแสนกับ สามพัน นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การเสียชีวิตเนี่ยก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นจาก ปีก่อนๆนี้ที่เจอประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน เนี่ยเมื่อปีล่าสุดปีหกห้าที่ผ่านมาเนี่ยเจอเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน
อืมค่ะ
ครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยมันก็สะท้อนว่าปัญหามันก็ยังไม่หมดนะดูเหมือนกับช่วงเร็วๆนี้เนี่ยเราจะมีการตื่นตัวกับเรื่องโควิดหรือโรคอื่นๆอะไรได้มากกว่าแต่ว่าวัณโรคก็ยังอยู่กับเราแล้วก็จะมีกลุ่มคนที่จะ
ค่ะ ค่ะ
จะค่อนข้าง
อืม
ได้รับเชื้อแล้วมีอาการหนักกว่าและมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าครับ
อ๋อ เอ๊ะ เอ๊ะ ปกติแล้วเนี่ย นโยบายที่จะมา มา เขาเรียกว่าป้องกันหรือลดนะคะจำนวนคนป่วย ป่วยด้วยโรควัณโรค เอาใน ในกลุ่มที่ไม่ใช่เป็น เป็นคู่ กลุ่มผู้ติดเชื้อนะคะ ในกลุ่มคนแบบปกติทั่วไปเนี่ย เรา อย่างดิฉันก็เข้าใจนะว่าวัณโรคเนี่ยเป็นโรคที่เจอน้อยแล้ว แต่ว่าพอฟังจาก จากอัตราที่คุณหมอพูดถึงเนี่ยก็ไม่น้อยเลยนะคะคุณหมอคะ ค่ะ
ไม่น้อยเจอได้เรื่อยๆแล้วก็ตั้งแต่หลังจากมีเรื่อง
ใช่ ค่ะ
เอช ไอ วี เอดส์ อะไรเข้ามาเนี่ยก็
ค่ะ อืม
ก็ทำให้การเจอมันเยอะขึ้นเพราะว่าภูมิคุ้มกันของคนที่เป็น
เออ
เอช ไอ วี เอดส์ เนี่ยก็จะค่อนข้างมีความอ่อนแอลงแล้วก็จะติดเชื้อได้ง่ายขึ้นแล้วก็โอกาสเสียชีวิตก็สูงขึ้นด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วใน ในกลุ่มที่ไม่ใช่ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ล่ะคะ กลุ่มเนี้ยเขาติดวัณโรคมา มา มาได้อย่างไร พอ พอตั้งสมมติฐานได้ไหมคะ แล้วก็ทุกวันนี้การรักษาวัณโรคเนี่ยมันยากง่ายยังไงคะคุณหมอคะ ค่ะ
มักจะเป็นการสัมผัสใกล้ชิดครับคือถ้าเกิดใช้ชีวิตอยู่ใน เอ่อ อยู่อยู่ในพื้นที่เดียวกับคนที่ป่วยที่อยู่ในระยะที่แพร่เชื้อเนี่ยก็จะสามารถทำให้รับเชื้อเข้าไปได้แล้วก็
ค่ะ
เอ่อมันก็จะไม่ป่วยทันทีนะมันก็จะอยู่ไปสักพักหนึ่งแล้วก็เริ่มแบ่งตัวแล้วก็ค่อยมาแสดงอาการทีหลัง
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดเป็นคนเอ่อปกติที่ว่าเอ่อไม่เคยมีประวัติป่วยอะไรเนี่ยการที่จะเจอได้ก็คงจะเป็นเรื่องการที่ ถ้าไม่ใช่สังเกตอาการก็จะเป็นการไปตรวจสุขภาพรายปีและบางทีเนี่ยหมออาจจะเสนอว่าเออเดี๋ยวให้ตรวจเอ็กซเรย์สักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วถ้าเกิดเอ็กซเรย์ขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดเจอความผิดปกติในปอดเนี่ยนะอาจจะหมายความว่าได้รับเชื้อวัณโรคเข้าไปแล้ว
ค่ะ อ๋อ อาการของวัณโรคที่จะเป็นสัญญาณของโรคนี้คืออย่างไรคะ ค่ะ
เหมือนกับใน ละครที่พวกเราเคยเห็น
ค่ะ ค่ะ
ก็คือไอเรื้อรัง
อืม
ซึ่งเราเรามักจะนับว่าเออถ้าเกิดไอเรื้อรังเกินสองสัปดาห์นี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาการไอเนี่ยก็มักจะไอเยอะตอนช่วงกลางคืนแล้วก็ตอนกลางคืนนี้ก็จะมีอาการเหงื่อออก
ค่ะ
ครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ตอนแรกก็อาจจะไอแห้งๆตัวสักพักหนึ่งเนี่ยไอแล้วก็มีเอ่อมีเสมหะหรือว่าเสมหะปนเลือดออกมา
ค่ะ อืม
มันมันยังเหมือนเดิมเลยล่ะแล้วมัน
อ๋อ
มันมันยังเหมือนในภาพจำที่เราเห็นจากละครต่างๆเลยนะ
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ แล้วตอนที่ไอแล้วมีเลือดนี่แสดงว่าเป็น
ก็
เป็นระยะที่เป็นค่อนข้างเยอะแล้วไหมคะ หรือว่าไม่ได้เฉพาะเจาะจงอย่างงั้นคะ?
ก็ก็เรียกได้ว่ามีการทำลายเนื้อปอดไปแล้ว
อืม
เลยทำให้เห็นเลือดออกมาซึ่งถามว่ารุนแรงไหมก็เออถ้าเกิดเนื้อปอดมันหายไปเนี่ย อวัยวะที่มันจะทำการแลกเปลี่ยนออกซิเจนของเรามันก็น้อยลงนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว
อา ใช่ๆ
ก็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 เรียกว่าเออมันมันมันก็สมควรจะรักษาอย่างมากแล้วล่ะแล้วก็เอ่อความจริงก็ความจริงถ้าเกิดถึงจุดนั้นไปเนี่ยมันก็จะเกิดความเสียหายต่อร่างกายในจุดที่ว่าเอ่อ
มันก็พอสม ค่ะ ค่ะ
จะจะไม่หวนคืน
อืม
หมายความว่าเนื้อปอดหายไปขนาดไหนเนี่ยมันก็หายไปขนาดนั้นแล้วถึงจะรักษาหายแล้วก็เถอะแต่ว่าศักยภาพของปอดเราก็จะน้อยลง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าจะ ถ้าคือ งั้นเรื่องของการ เอ่อ เขาเรียกว่า รู้ รู้เร็ว รู้เร็ว รู้ก่อน วัณโรครักษาให้หายได้ไหมคะ คุณหมอคะ?
ได้ครับก็วิธีการควบคุมวัณโรคเนี่ยนอกจากการตรวจในประชากรทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็มักจะอย่างน้อยต้องหาคนที่ป่วยเป็นวัณโรคให้เจอแล้วพอหาคนที่ป่วยเป็นวัณโรคเจอปุ๊บเราก็จะทำการสอบสวนต่อจากคนนั้นว่าคนคนนั้นเนี่ยมีการใช้ชีวิตอยู่ใกล้ชิดกับใครบ้างไม่ว่าจะเป็นที่บ้านไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานแล้วเราจะตามทุกคนที่มีประวัติใกล้ชิดกับเขาไปเช็ควัณโรคถ้าเกิดเจอเพิ่มก็รักษาให้หาย
อืม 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 ค่ะ
วิธีการจัดการควบคุมอะไรเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ค่ะ การรักษานี่ใช้วิธีอะไรคะ ค่ะ
กินยา
ได้ยินว่ากินยายาวด้วยไหมคะ
ซึ่งกินยาเนี่ย
กินยานานด้วยไหมคะคุณหมอค่ะ?
เออใช่ใช่กินประมาณหกเดือนถึงแปดเดือนอันนี้ก็แล้วแต่สูตรแล้วแต่ตัวเชื้อว่าที่ติดอยู่ในตัวคนที่มันเอ่อเป็นเชื้อแบบที่มันไวต่อยาชนิดไหนมันก็จะมียาที่ให้สำหรับคนที่ป่วยหลักๆอยู่สามสี่ห้าตัวครับแล้วเราก็จะคอยประเมินเรื่อยๆว่าการได้ยาไปแล้วเนี่ยจะทำให้คนไข้อาการดีขึ้นหรือเปล่าแล้วก็ก็จะติดตามไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะหายเป็นปกติถ้าเกิดไม่ดีก็อาจจะมีการเปลี่ยนสูตรยาอะไรบ้างหรือว่าถ้าเกิดมีผลข้างเคียงเยอะก็ก็ก็คือก็จะต้องให้คนไข้เนี่ยไปคุยกับหมอแล้วบอกว่าเรามีผลข้างเคียงอย่างนี้นะให้หมอเปลี่ยนยาให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำได้แต่ว่าที่สำคัญไม่ว่าจะเปลี่ยนยาหรือไม่เปลี่ยนยายังไงการรักษาต้องรักษาให้ตลอดจนตั้งแต่ต้นจนจบ
อืม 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 อ๋อ ค่ะ
จนกว่าจะแน่ใจไว้แล้วว่าหายสนิทเพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำอย่างนั้นแล้วก็ ก็จะมีเกิดภาวะเชื้อวัณโรคดื้อยาขึ้นมาซึ่งตอนนี้เป็นปัญหาที่มันค่อนข้างอันตรายขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ หมาย หมาย หมายถึงว่า เอ่อ หมายถึงว่าผู้ป่วยเข้าใจว่าตัวเองดีขึ้นแล้ว หรือเบื่อการกินยา หรืออะไรคะ ที่ทำให้ ให้เกิดแบบไม่กินยาต่อเนื่องจนอาจจะเจอแบบปัญหาเชื้อวัณโรคดื้อยาค่ะ
ทั้งสองอย่างที่คุณพูดมามีแล้วก็ก็อาจจะมีเหตุผลต่างๆอาจจะเป็นในแง่ที่ว่ามีการย้าย
ค่ะ อืม
ย้ายบ้านย้ายที่ทำงานต้องเดินทางไกลแล้วไม่เอ่อไม่สามารถกลับมารับการรักษาต่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้เกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมาซึ่ง
อืม ค่ะ
เอ่อเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเอ่อถ้าถ้าถ้าเกิดมีปัญหาจะต้องย้ายสถานที่รักษาอันนี้เราเราแทบไม่เป็นไรเลยนะความจริงคุยกับหมอบอกว่าเออจะต้องย้ายไปรับยาที่อื่นนะหมอก็จะส่งข้อมูลจาก
อา อา
โรงพยาบาลที่เรารักษาอยู่นี่ไปให้อีกโรงพยาบาล
ค่ะ
หรือไม่เราก็ขอข้อมูล
ค่ะ
การสรุปการรักษาหลักๆแล้วก็เก็บไปแล้วพอไปย้ายไปสถานที่ถัดไปเราก็เอาข้อมูลไปให้หมอก็ได้เพื่อที่จะทำการรักษาต่อ
ค่ะ
มันมันสำคัญมากที่จะต้องรักษาอย่างต่อเนื่องให้หาย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือถ้าเกิดกลายเป็นวัณโรคดื้อยามันก็จะกลายเป็นว่าเราก็ต้องใช้ยาในแบบที่ประหลาดพิสดารขึ้นเรื่อยๆนะ
อืม เออ
วิธีการใช้อะไรอาจจะต้องเป็นยาฉีดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ๆอืม
ถ้าเกิดดื้อในลักษณะถึงขั้นที่มันดื้อต่อยาทุกประเภท
อืม อ้อ
หรือที่ว่า เอ็กซ์ ดี อาร์ เนี่ยมันก็จะจัดการลำบากแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้ว เอ่อ วัณโรคเนี่ย ต้น ต้นเหตุของเชื้อวัณโรคนี่คือเชื้ออะไรคะ เป็นเชื้ออะไรคะคุณหมอคะ
ครับก็เป็นเชื้อ
เป็นไวรัส
เอ่อ
เป็นอะไรคะ เป็น
ไมโครแบคทีเรียมทูเบอร์คูโลซิส
อ๋อ ค่ะ
อ่าเป็นเชื้อแบคทีเรีย
เป็นเชื้อแบคทีเรียนะคะ ค่ะ
เป็นเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่ก็ มันมันก็จะอยู่ใน
ค่ะ
มันมันก็จะอยู่ในตัวคนเป็นหลักแล้วเวลาที่มันแบ่งตัวไปเรียบร้อยแล้วเวลาคนไอปุ๊บมันก็จะกระจายออกไปทางอากาศ
อืม
เชื้อพวกนี้เนี่ย
ด อืม
ถ้าเกิดโดน ยู วี มันจะตาย
อืม ค่ะ
เอ่อเพราะครับครับเพราะฉะนั้นแล้วเอ่อถ้าเกิดมันเป็นถ้าถ้าเกิดเรามีสถานที่ไหนที่มันค่อนข้างอับแสงส่องไม่ค่อยถึงแล้วก็อากาศไม่ค่อยถ่ายเทเนี่ยตรงนั้นก็จะทำให้การแพร่กระจายวัณโรคมันเยอะขึ้นได้ในกรณีที่มีคนป่วยอยู่ในพื้นที่นั้น
อ๋อ เอ่อ
ครับ
วัณโรคนี่หมายถึงทุก เอ่อ คนทุกวัยมีโอกาสเป็นได้ หรือเปล่าคะ?
คนทุกวัยมีโอกาสเป็นได้ถ้าเกิดเอ่อมี
ค่ะ
ถ้าเกิดเอ่อถ้าถ้าถ้าเกิดมีคนที่ป่วยเป็นวัณโรคในระยะที่แพร่เชื้อเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับใครเนี่ยทุกคนมีโอกาสรับเชื้อได้
อื
แต่ว่า
มค่ะ
จะเริ่มเป็นเมื่อไหร่นี่มันก็แล้วแต่สภาพร่างกายของบางคน
อ๋อ
บางคน
เหรอคะ?
ก็อาจจะหลบอยู่ในร่างกายอยู่นานเลยจนกระทั่ง ภูมิคุ้มกันเริ่มอ่อนแอลงอะไรนิดหน่อยเนี่ย เชื้อมันก็ถึง จะออกมา
อืม
หรือบางคนถ้าเกิดร่างกายอ่อนแออะไรอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเป็นแป๊บเดียวก็มีอาการมาก
อ๋อ ค่ะ
ครับแล้วก็บางคนเนี่ย
อือฮึ
ได้รับเชื้อไปตัวเชื้อเนี่ยอาจจะหลบไปอยู่ในตำแหน่งอื่นของร่างกายแล้วก็ทำให้เกิดภาวะวัณโรคนอกปอดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะโผล่มาในลักษณะคล้ายๆกับเป็นเป็นก้อนอะไรขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งต่างๆของร่างกายบางทีมันก็อยู่ในกระดูกอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ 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 อืม
อายกตัวอย่างถ้าเกิดมันอยู่ในกระดูกนะ
ก็เป็นวัณโรคกระดูก
แต่ตัวกระดูกตรงนั้นเนี่ยใช่เป็นวัณโรคกระดูกแล้วก็กระดูกตรงนั้นเนี่ยจะมีความ เปราะกว่าปกติแล้วก็เวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมามันก็หัก แล้วก็พอมันหักขึ้นมาเนี่ยหมอก็อาจจะมาดูแล้วเอ๊ะทำไมกระดูกมันแปลกๆแล้วก็กลายเป็นว่าตรงนั้นเนี่ยมีวัณโรคอยู่
อืม
ซึ่งก็จะต้องรักษาเพื่อที่จะให้เชื้อวัณโรคหายไปจากตรงนั้นก่อนที่กระดูกมันจะกลับมาติดกันได้
อ๋อ ค่ะ เอ๊ะ คนที่รับเชื้อแล้วไม่มีอาการเนี่ย เขา เขาก็จะ เขาแพร่เชื้อให้คนอื่นได้ไหมคะ? ค่ะ
ก็ ถ้ารับเชื้อแล้วยังไม่มีอาการ
ค่ะ
อาจจะยังไม่แพร่
อืม เพราะว่าแสดง
พอเริ่มมีอาการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับพอพอเริ่มมีอาการไอแล้วก็เริ่มแพร่
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ๆ อ๋อ
เอาเอาหลักๆประมาณนี้นะแต่ว่ามันก็มักจะมีข้อยกเว้นอยู่ครับบางทีก็อาจจะมีคนที่
อืม
อาการน้อยๆน้อยๆจนไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าเขาเอ่อเขาเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าตัวเอง
อืม
มีอาการอะไรแต่ว่าณขณะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีเชื้ออยู่ในปอดเขาแล้วแล้วมันอาจจะแพร่กระจายเชื้อได้มีข้อยกเว้นอยู่
ค่ะ อืมค่ะ
ครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดมีอาการผิดปกติอะไรขึ้นมาอย่างเช่นอาการที่ดูเหมือนจะไอนะต่อเนื่องเกินสองสัปดาห์เหงื่อออกตอนกลางคืนหรือน้ำหนักลดเออ
อืม
ถ้าเกิดมีอาการเหล่านี้เนี่ยทางที่ดีที่ไปหาหมอดูดีกว่าแล้วหรือว่าถ้าเกิดมี
ค่ะ
โอกาสที่จะไปตรวจเช็คร่างกายทุกๆปีอะไรเงี้ยก็ลองคุยกับหมอดูว่าเอ็กซเรย์ปอดดูได้ไหม
ค่ะ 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 ถ้าอย่างงั้นถ้าคนที่ทั่ว
ครับ
ๆ ไป คนปกติทั่วไปที่อาจจะไม่มีอาการแบบนี้ ไม่ใช่เป็นผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ย การตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ย มันจะสามารถไปคัดกรองในส่วนที่เกี่ยวข้องหรือสืบเนื่องกับวัณโรคได้หรือเปล่าคะ คุณหมอคะ
ใช่ครับได้
ค่ะ
ก็คือหลักๆก็คือการคัดกรองโดยการเอ็กซเรย์ปอดนั่นแหละ
อ๋อ เอกซเรย์ปอดนะคะ อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ คือถ้าเห็นความผิดปกติเนี่ย อันนี้ก็คุณหมอก็จะได้ไปสืบหาสาเหตุใช่ไหมคะว่ามันเกิดจากอะไร และอาจจะเจอก็ได้ว่า ว่า เอ่อ ต้นทางมาจากวัณโรคหรือเปล่า อะไรอย่างงี้ อย่างนั้นไหมคะ ค่ะ
ใช่ครับใช่
อืม ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับนะคะ คนไทยเนื่องในโอกาสวันวัณโรคสากลนะคะ มีอะไรที่คุณหมออยากจะย้ำบ้าง สิ่งที่เราควรจะทำบ้างเพื่อจะได้ลดจำนวนผู้ เอ่อ เป็นโรควัณโรค เพราะว่าจำนวนนี้คือฉันว่าก็เยอะนะ และจำนวนคนเสียชีวิตก็ไม่น้อยด้วยเหมือนกันเนี่ยนะคะ เชิญเลยค่ะคุณหมอคะ ค่ะ
ครับก็ อย่างน้อยเนี่ยคอยสังเกตอาการตัวเองถ้าเกิดมีอาการผิดปกติอะไรก็รีบไปตรวจหมอถ้าเกิดมีใครที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีประวัติคลุกคลีใกล้ชิดกับคนที่ป่วยเป็นวัณโรคเนี่ยก็อยากจะให้ไปโรงพยาบาลไปเช็คสภาพร่างกายไปตรวจดูสักหน่อยว่าคุณมีการติดเชื้อวัณโรคมาบ้างไหมนะฮะ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดคน ถ้าถ้าเกิดเคยมีประวัติคลุกคลีใกล้ชิดแต่ว่าตรวจในณขณะปัจจุบันเนี่ยไม่เจอเชื้อก็ในอนาคตเวลาที่ตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยก็คุยเรื่องนี้กับหมอสักหน่อยเพื่อที่หมอจะได้ทำการเอ็กซเรย์ปอดให้ปีละครั้งอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะดูความเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าบางทีเวลามันโผล่ขึ้นมาเนี่ยคนก็อาจจะยังไม่มีอาการมากนักแล้วก็ทำให้อาจจะพลาดไปได้ถ้าเกิดไม่มีการเช็คอย่างต่อเนื่องคนที่มีประวัติเคยคลุกคลีใกล้ชิดกับคนที่ป่วยวัณโรคต้องระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษ
อืม อ๋อ อ้อ อ๋อ ค่ะ แล้วคน คนที่ คนที่เขาเป็นวัณโรค อันนี้เขาก็ทราบแนวปฏิบัติของเขาต่อ ต่อคนอื่นเป็นอย่างดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ หรือเปล่าคะ?
อันนี้มันขึ้นอยู่กับคน
ค่ะ
มันก็เหมือนกับโควิดนะฮะ
อืม อืม ๆ ค่ะค่ะ
ตอนนี้ ครับก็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 เราคงเคยเห็นว่าเออคนบางบางคนเป็นโควิดเนี่ยก็รีบแยกตัวเองออกมาเลยกลัวจะไปติดคนอื่นบางคนเป็นโควิดก็ไม่แยกตัวเองจากคนอื่นแล้วก็อยู่กับคนอื่นอย่าง
<chuckles> ค่ะเออ ก็ใช่ ค่ะ อืม อืม
ปกติก็เลยทำให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อขึ้นซึ่งคนที่เป็นวัณโรคเนี่ยก็ก็อาจจะมีคนลักษณะนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะเน้นย้ำเรื่องคนที่ป่วยเป็นวัณโรคว่าทางที่ดีตอนช่วงที่ป่วยมีอาการใส่หน้ากากและแยกตัวจากคนอื่นหน่อย
อา ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะลดการแพร่กระจายไปสู่คนอื่นแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ให้กินยาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งหายดี
อ๋อ ถ้า ถ้าในครอบครัวนั้นเคยมีผู้ป่วยวัณโรคนะคะ แล้วแต่ผู้ป่วยวัณโรคนั้นก็หายแล้วเมื่อหลายปีแล้วเนี่ยนะคะ มีอะไรที่คุณหมอจะแนะนำบ้างไหมคะ ใน กับครอบครัวนี้นะคะ ถึงผ่านมาแล้วหลายปีเนี่ย เขาต้องควรจะคำนึงถึงอะไรบ้างไหมคะ? ค่ะ
ให้ ให้สมาชิกครอบครัวสังเกตอาการแล้วกันแล้วก็เวลาที่ไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยก็ก็ไปเอ็กซเรย์ดูบ้าง
ค่ะ อืม
อาจจะปีละครั้งนะครับเพื่อที่จะอย่างน้อยดูว่าไม่ไม่มีอะไรผิดปกติขึ้นมาเพราะว่าไอ้นี่นี่เวลามันโผล่ขึ้นมาบางทีก็จะเงียบๆก่อนนะแล้วก็
ค่ะ อา
สักพักหนึ่งถึงเริ่มมีอาการครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าใน ในกลุ่ม ส่วนในกลุ่มผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ย เขาก็จะต้องมี มียา แต่ละคนถ้า เขาก็มียา เอ่อ ที่ ที่เป็นยารักษาวัณโรคอยู่ด้วย ที่เขาต้องกินอยู่ด้วยใช่ไหมคะ ถ้า ถ้าเจอเรื่องเชื้อวัณโรค
อันนี้เอ่อเอ่อจะคนที่เป็น เอช ไอ วี เอดส์เนี่ยเขาจะมียาต้านไวรัสที่เขาต้องกินประจำอยู่
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องวัณโรคเนี่ยปกติถ้าเกิดเจอคนที่เป็นเอดส์เนี่ยเราจะรีบเอาไปคัดกรองวัณโรคทันที
อืมค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องคอยติดตามดูอย่างต่อเนื่องว่าเขามีอะไรที่จะแสดงถึงการป่วยเป็นวัณโรคหรือเปล่า
อือฮึ
ทุกคนไม่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้แต่ว่าทุกคนจะได้รับการคัดไม่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ยาแต่ว่าทุกคนจะได้รับการคัดกรอง
อืมค่ะค่ะ
แต่ว่าที่ที่สำคัญก็คือคนที่เป็น เอช ไอ วี เอดส์เนี่ยก็ก็จะต้องกินยาเอ่อกินยาต้านไวรัสอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอตามที่แพทย์ให้เพราะว่าถ้าเกิดมีการหยุดกินไปเนี่ยมันจะทำให้ภูมิคุ้มกันไม่มีประสิทธิภาพมากพอแล้วก็คุณมีอะไรอยู่ในตัวเนี่ยมันก็จะโผล่ออกมาไม่ว่าจะเป็นวัณโรคหรือว่าจะเป็นเรื่องอื่น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะบางทีพวกพยาธิอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะก็ก็ก็จะทำการติดเชื้อแล้วอาจจะทำให้มีอาการหนักได้อย่างเช่นอาจจะเข้าไปใช้สมองอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ กินยายาวนี่ของ ของวัณโรคเนี่ย กินยาที่บอกว่ายาว ยาวนานเนี่ย มันเคยนานได้ขนาดไหนคะ สักกี่ปีคะคุณหมอคะ
ก็โดยหลักๆนี้จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหกเดือนถึงแปดเดือน
อ๋อ หก เดือนถึง แปด เดือนนะคะค่ะ
ถ้าเกิดข้ามปีเนี่ยมักจะเป็นปัญหาของพวกเชื้ออะไรที่อาจจะมีการดื้อยาหรือว่าอาจจะ
ค่ะ
ผ่านกระบวนการที่อาจจะกินยาไม่ครบแล้วต้องกลับมาสตาร์ทยาใหม่
อืมค่ะค่ะ
ครับหลักหลักๆแล้วแค่หกถึงแปดครับไม่
ค่ะ
ไม่มักจะไม่มากไปกว่านั้นถ้าเกิดมากไปกว่านั้นมันก็คือมันก็จะมีเหตุผลที่จำเป็นจริงๆที่หมอจะต้องให้การรักษาอย่างต่อเนื่องยาวนานครับ